รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนคืนนี้ มาแล้วตอนนี้ เจ้าคุณ เขาจะแต่งตัวไปไหนครับ
เดินเลอลา มองหน้าหลัง ทุเรศทุรัง รุ่มราม เมืองกรุงรุ่งเรืองเหลืองอราม ผู้คนล้นหลาม มากล้น จะข้ามถนน ทนแดดร้อน ก็ถูกจราจร ขับไล่ บอกข้ามทางม้าลายสิเดา แล้วไอ้ม้าลายอยู่ไหนกันเล่า ตามหามาจนเรา เหงื่อหล่น ด้วยความเสื่อสา เลยพาเศร้า เดินไปชนสาว แก้มใส แม่สาวดาศาสตร์ตวาดใส บอกโอเวอร์ไซ เตะตน โถแม่ตาคม ด่าผมให้ควาย มองเดินไม่คลาย เหมือนคน ไอ้หัวไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงไปต่อผมร้านไหนวะเนี่ย
ผมยืมชุดอีควรมา
ยืมชุดมึงใส่ชุดผู้หญิงทำไมเนี่ยชุดสมควรเนี่ย
ผมควรมาให้ยืมเข้ากรุงเทพ
ยืมแต่ชุดอย่างเดียวเหรอ
ยืมวิกด้วย
มึงแต่งเป็นผู้หญิงเลย ไอ้นี่นึกว่าจะมาไอ้นี่ตังสารพระภูมิ ทรงผมเหมือนพราหมณ์
กูไม่ใช่พาม
เออ
ไอ้คอร์ดกูไปไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยมันจะถามพอดีเลยเห็นมันปะ
เฮ้ยไอ้คอร์ดพ่อเป็นผีเสื้อเหรอ
ไม่ใช่ อยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้คอร์ด
แล้วมันก็ไปไหนไม่บอกกันเลยอะ เฮ้ย ไอ้ข่วยมึงดูที่นั่นใช่ข่วยป่ะ
ครัวอยู่นี่ ครัวอยู่นี่
เอ้ย มึงดูนี่นั่นใช่ขอดป่ะไอ้ข่วย ไหนมึงดูที่ไอ้ข่วยนั่นใช่ข่วยป่ะ ใช่ป่ะลองเรียกดิ มึงลองเรียกดิกูไม่กล้าเรียก
มันเป็นครูสอนเต้นอาราบิกเปล่าใครอะ
มึงลองเรียกดิ สาธุอย่าเป็นเพื่อนกูเลยกูอายจังอะ
เฮ้ย เก็บควย เก็บควยเข้าไปข้างในได้ไหม
ไม่ได้
ไปเลย
ไอ้คอร์ดมาลองเรียกดิ
ใช่เปล่า
ลองเรียกดิ
กูไม่กล้าคบมันแล้วว่ะ
ใครครับ
เมื่อกี้ว่าสภาพอย่างกูเขาจะให้กูป่ะ
เออ
ผ้าเพื่ออะไรเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละเออค่อยๆเพื่อน มันก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นหรอก
ขอบคุณครับ
มันมีลูกกิ้ง
ขอบคุณครับ นะครับ เอ๊ะเฮ้ยเบล
โอ้โห
ไอ้มือจังหวะไม่ต้องตีแล้วเดี๋ยวไปโดนหน้าพี่เขา
อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ นะครับ ขอให้ร่ำรวย ขอให้ความสุขมากกับพี่ครับ ขอบคุณนะครับ
พูดอะไรพูดอะไรวะเนี่ย
ขอบคุณที่แม็กเข้าเนื้อนะครับขอบคุณ
ไม่ร้องกันเลย ไม่เจ็บนะ
ร้องไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ให้กู
ขอบคุณเจมส์สลาม
เดินเตะเหล็ก
ขอบคุณพี่ผม ขอบคุณพี่นุชครับ
ไหว
ขอบคุณครับ
ไม่ไหวแล้วกูจุกไปหมดแล้วเนี่ย
ขอบคุณคุณแม่นะครับ ตอนแต่งดีๆก็ไม่ค่อยลุกมาให้กันนะครับ
กูยังไม่ได้ดีดเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นก ขำอะไรครับ เฮ้ยกูแต่งตัวแย่มากเลยเหรอ
แฟชั่นเขาไม่เข้าใจเรา
เออ
โอ้ย
ครับพี่หยกนะ ขอเวลาสักครู่นะครับ
ไอ้สายแน่นเพิ่นจ้องหน้าอาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาติ ไม่ใช่เข็มขัด
ขอบคุณครับ โอ้พี่ไหมไทยนี่เอง
ให้นายรับกันเร็วๆไว้เราอายวะ
เอาเหอะ
แม่งกูเหมือนคนไม่มีเพื่อนไงก็ไม่รู้
ถ้าเราได้กล้าแต่งแบบนี้ไม่มีคำว่าอายแล้วล่ะ
นั่ง
ปลอมตัวอะไรขนาดนั้นเนี่ยไอ้คอร์ด เอาถ้าพวกเดียวกันจำไม่ได้เลย
สวัสดีเมียที่อยู่ทางบ้านด้วย เมียกูดูไลฟ์อยู่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอพาทุกชมเข้าสู่รายการโหนกระสวย
เฮ้ย ใครดำเนินรายการน่ะ
ผมน้องชายหนุ่มกัญชัย
ชื่อ
แก่กัญชา
แต่เขาก็เชื่อหรอกว่ามึงเสพจริงๆอ่ะ
ขอบคุณครับ
คุณพิพานะครับ
รูปร่างอย่างกูไม่น่าคู่ควรกับอะไรพวกนี้เลย
เขาให้ก็รับไปเถอะนะ ค่ารถค่ารถ ขอบคุณนะครับ มานี่ดิ
น่ารักซะด้วย
ไอคอร์ด เฮ้ย นี่มึงไปดัดผมไฟฟ้าร้านไหนมาเนี่ย
ไอ้บ้านนอกมึงเข้ากรุงเทพเว้ยแต่งตัวให้มันแฟชั่นเว้ย
นี่กูไปดัดผมมาเหมือนกัน
มึงตัดเลยให้หนูแทะมากูถามจริง
ไฟดับก่อน
แต่งตัวบ้านนอกอย่ามานั่งใกล้กูนะ
ยังแต่งตัดไม่เสร็จเลย ไอ้ข่วยเขาไปต่อผมมาเหมือนกัน
ไปต่อที่ไหนมาเนี่ย
หืม
ไปต่อผมเนี่ยมา
วิกวิก
อ๋อวิกเหรอ
อืม
นี่เดินผ่านจะรู้จักน่าสงสารเลยซื้อมาเลี้ยง
ดีแล้วทำบุญไปด้วย ตัวอะไรอ่ะ
มันเชื่องด้วยเนาะ
รู้ได้ไงมันเชื่อง
มันเชื่องดิ
แม่
ไม่ว่าจะโยนไปที่ไหนมันก็กลับมาที่เก่า
<laughs> เออว่ะ
เฮ้ยมันอาจจะไม่ชอบให้โยนไปเป๋ก็ได้
แล้วเป็นไงไปที่ เอาหมูไปขายอ่ะขายมาได้เท่าไหร่
เฮ้ยโอ้ยช่วงนี้ยุคนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีขายได้500เอง
เออ
โอ้ย
โอ้
ไม่ใช่น้อยๆ500ก็เยอะอยู่นะ
ก็พอได้อยู่แหละ
เออแล้ว ค่ารถที่เรามากันเนี่ยเท่าไหร่วะ
คนละ50
คนละ
3 คนก็150 บาท
150
เออ
ก็ตังเหลือดิ
ไม่มีอ่ะ
ไป หาอะไรกินข้าวเลยปวดท้องเลย
มึงจะไปไหนไม่บ้า
ปวดท้องแล้วเนี่ย
มึงมีตังค์ไหมมึงจะไปกินข้าวอ่ะ
เอ้าก็ตังทอนไงมันเหลือ
ไม่มีแล้ว
มันจะไม่มีได้ไงเล่า
เออมึงเชื่อกูไม่มีแล้ว
ก็ขายหมูได้500ค่ารถคนละ50 150
เออ
มันเหลือ350ไง
ไก่350นั่นไหนกูให้ติ๊บกระเป๋ารถเมล์ไปเร็ว
ฮะ
ไปให้เขาทำไม
แล้วมึงให้ติ๊บอะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็ไอ้บ้ามันเข้ามาในเมืองหลวงมันก็ต้องมีให้ต้องให้ติ๊บกันบ้างเว้ย
แล้วค่ารถกลับบ้านมันจะมีไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
อย่าให้รู้นะว่ามึงเอาตังทอนไปซื้อแว่นใส่อะ
ชาแนล
แว่นนะ
ผายแล้วแกะไม่ออกด้วยเนี่ย
มึงใส่แว่นไซส์เล็กไปดิแล้วยังไงเนี่ยแล้วจะเจอน้ำค้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ารถกลับบ้านก็ไม่มีเอาไง
เออ
ปวดท้องแล้วเนี่ยหิว
นั่นน่ะดิ
ก็นี่ไง
ข้าว
ก็มึงไปตีเขาซะแล้วว่ะ
เอาไง
เอาไงแล้ว
ไม่ชอบแว่นมึงอ่ะ
กูก็อยากจะถอดแต่กู
มึงถอดสิมึงก็ถอดสิ
เอาลูกกระตากูออกไปด้วยไป ผายไม่หลุดสักที
มาเอาตังค์ไปซื้อแว่นใช่ไหมเนี่ย
เปล่าไม่ได้ซื้อ
แล้วไงต่อไปไม่เป็นแล้วเนี่ยจะไปเจอน้ำค้าง
เนี่ยเดี๋ยวไปขอข้าววัดกินก่อนไป
โอ้โหแล้วคนกรุงเทพเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วน้ำค้างมึงต้องช่วยกูมองแล้วเว้ย
แล้วเดินผ่านมาไม่รู้เขามองอะไรกันจังเลยพวกเราเนี่ย
เมื่อไหร่จะถึงสักทีอ่ะ
มาแล้วครับตอนนี้น้ำค้าง
หัวเข่าตะคริวกินหมดแล้ว
บอกให้เจ๊คนนี้เขานั่งดีๆ
ไฮสวัสดีค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณปลาวาฬด้วย โอ้ยมีปลาฉลามด้วยขอบคุณค่ะ
หวานขอปลาสลิดให้ตัวด้วย
ฮัลโหล
ใครวะ
ไม่อยาก ถึงใคร คิดถึงแต่ฉัน
อาจจะไปแล้วมึงไปยุ่งอะไรกับ
เฮ้ยเดี๋ยวรถชน
จะใจมัน
ใช่ป่าวะ
เฮ้ยรถคันนี้
เฮ้ยคุ้นๆว่ะ
ใช่ไหม
ใช่น้ำค้างป่ะ
เฮ้ยกูจำได้อีกครั้ง
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยตามไป
ครับ
น้ำค้าง
เออ
น้ำค้าง
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
ไปตามอีกครั้งนี่ไปดิ
ไฟเขียวพอดี
ไปดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้คุณระวังไอ้คุณ
เฮ้ย
ไอ้คุณหลบทำไมไอ้เฮียนี่เขาร้อง
มา
ใหม่เนี่ย
เฮ้ยแม่งเฮ้ยไอ้พวกวัยรุ่น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ต้องเจอกูหน่อยละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำอะไรมึงเนี่ย
เกือบ ไม่เขาไฟเขียวพอดีเฮ้ย
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่
เฮ้ย มันมีกล้องมันมีกล้อง
เออ
อย่าเสี่ยง อะไรวะน่ะ
ตู้
ระเบิด
ระเบิดบ้าอะไรอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลย
มันกินได้
กินไม่ได้
มันเป็นระเบิดน้อยนา
ไม่มีแล้ว
มันไม่ใช่น้อยหนาผลไม้เฮ้ยน้ำค้างเจอแล้วเจอแล้วรีบตามไปเลย
เอาไง มึงจะตามไปได้ยังไงมันนั่งรถไปแล้ว
เฮ้ย
จับทะเบียนก่อนไปหารถมาเร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำค้าง
ไม่รู้จะทันไปอีกครั้ง
เฮ้ยระวังรถดูด้วย เร็วเร็วเร็ว รีบตามเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นรถ
ไปดิ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
หายเฮ้ยใส่มาไว้เมื่อกี้เนี่ยใครเข็นไปไหนซะแล้ว
อ่ะ
มึงไปเอาคันใหม่มาเลย
ไปเร็ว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 ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยน้ำค้าง
มึงใจเย็นๆดิอีกครั้ง
เร็วเร็วเร็ว
อะไรอ่ะ มึงไม่ต้องไปไหนแล้วเดี๋ยวหายอีก มึงขึ้นคล่อมไปเลย
กูจับไปให้แล้วด้วย
เออ แล้วจะขับยังไงที่ผาย
เอากูใส่กระโปรง
นี่มึงถกกระโปรงทำไม
มึงก็คล่อม มันมีกางเกงอยู่ข้างใน
เออมีกางเกงข้างใน
กูขึ้นกลางนะ
เร็ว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  จะนั่งพอไหมเนี่ย
เห็นกูใส่ชุดผู้หญิงไม่ได้เลยนะ
ไม่ใช่กูรู้เพื่อนกูขึ้นเลยคุณ
ขึ้นเลยเหรอ
เออ
น้ำค้าง
หนักแน่นเดี๋ยวไปหน่อยอะไร
กูจะตกแล้วเนี่ยเติบไปดิ
เดี๋ยวไปนิดนึง
ไป
เดี๋ยวไปหน่อย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปนิดนึงดิเดี๋ยวฮะ
ไปนี่ ไป
ถอยหน่อยนะไหม
ทำไม
มันติดแฮนด์ว่ะ
มึงถอยไปหน่อยไปกูแน่นหมดแล้ว
พอแล้วกูจะตกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
ตุ๊กตามึงเอาออกไปสิ
มันนี่มันพวงกุญแจบ้าน
อย่า จังไรจริงๆ
เก็บไว้เดี๋ยวกุญแจหายเข้าบ้านไม่ได้
พวงมันใหญ่กุญแจเออ ไปเร็วดิไป
เฮ้ยมีกี่ตัวเนี่ย
มีตัวเดียว
คันเดียว
ตัวเดียวเหรอ
เออ
ไปสตาร์ท
อ่ะนะ
เออ
เออ
เดี๋ยว
ไปดิ ไปดิ
ไอ้คุยเดี๋ยวตกรถ
เร็ว
มึงจะทำอะไร
โอ้ย
สตาร์ทดิ
จะทำอะไรคุย
โอ้ยภาพมันดูไม่ดีเลย
เอา
มึงจะทำอะไรเดี๋ยวตกรถ
เออเร็ว
อะไรเนี่ย
สตาร์ทดิ
มันจัดการไม่ได้
ทำไม ฮะ
มันจับหัวเทียนอยู่
แล้วมึงจะหนีบทำเหี้ยอะไร โอ้พี่เต๋า มึงหนีบอ่ะ
เป็นไง มาเลิกไหม
โอ้ พ่อจ๋าแม่จ๋า
แม่รถฮาร์เลย์เหรอ
เกิดว่า ค่อยๆเกิน
ไปได้ปะเนี่ย
ได้พี่
ไปเร็ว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 
ไปแล้วรถ
น้ำค้าง
ทาง เบาๆไว้ทาง
โหผมกูไม่ปิวเลยอ่ะ โอ้เลี้ยวซ้าย
พูดดังๆดิ
เออ
เลี้ยวขวา
น้ำค้าง
ขวา
มึงก็ตามหน่อยดิ
ขึ้นสะพานโอ้
ระวังสะพานสูงอ่ะ
โห ลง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  สะพานโอ้ยจะปวดหัวได้มองไม่เห็นทาง
โตโน่ขอโทษ
โอ้ตีนสะพานมีหลุม
โอ้ย เบาๆ โอ้ย ไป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 
หลบกิ่งไผ่
หัวกับหลุด
กิ่งสโหน กิ่งอำเภอ
กิ่งอำเภอหลบหาพ่อมึงเหรอ
เลี้ยวเข้าซอย
ไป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 เร็วอีกครั้ง
โอ้โหลูกละนาด
เฮ้ย
มึงค่อยๆหยอดหน่อยดิ โอ้ยข้างหลังกูก็หนักแน่นเหลือเกิน
ระวัง ไปเดี๋ยวรถล้ม
รำคาญน่ะ
ให้มันไว้อย่างนี้เนี่ย ไปเพื่อน
โอ้โห ลูกละนาด
ไปไปไป
โอ้
เร็ว
ยโอ้โห โอ้ยทางลูกลัง
ไป
โอ้
กูว่าเครื่องพังแล้วล่ะ
ทางลูกหลัง
หยุดนานแล้ว หยุดนานแล้ว แม่งไง
อะไร
ดึงออกเลย
ปล่อยเพื่อนกูมาเดี๋ยวนี้นะ กางเกงเพื่อนกูมึงเอาออกมา
โอ้โหมันบีบคอลิ้นจุกปากเลย
เอาออกมา บอกให้เอาออกมาไง
เฮ้ย
เขาใคร
บีบคอตาปิ้นแล้วน่ะ
ขอดเอามันออกมา ขอจะยอมแพ้
เอาออกมา
ขอจะยอมแพ้ ไอ้ขอดนะไข่ขอด ไอ้เหี้ยดึง
กางเกงใน
โอ้ยขอด
ไปเร็วเร็ว
มึงก็เบาๆหน่อยดิ
ก็ทางลูกรังเนี่ยไม่ไปทางดีๆล่ะ
ทางมันไปแล้วว่ะ
โอ้โหแล้วจะทันไหมเนี่ย
คง
มันไปไหนเนี่ย
ไม่ทันแล้วแม่งวิ่งทะลุจอหนังไปแล้ว
ไปซอยนี่ดิซอยทางลัดอะไปดักข้างหน้าดักหน้าไฟแดงอะ
มาขึ้นรถ
ไป
ว้าว หลังลูกหลัง เฮ้ย ขอ
ฮะ
ที่เราเล่นกันแบบเนี้ยมันจังไรนะ
อ่ะ มันดู
มันไม่ได้จังมันเป็นศิลปะ
ข้างหน้ามีทางลูกลังอีกทีนี้เราไม่ต้องลงแรงแล้วเราค่อยๆหยอด
เออ
ค่อยๆหยอด
เผื่อมันจะดีขึ้นเผื่อจะดู
จะได้แบบ ขออภัยนะฮะขออภัยพ่อแม่ไม่หยาบ ค่อยๆหยอด
แม่ ทางลูกลังค่อยๆหยอด
ไป เรื่อย ค่อยๆไป
ไปขับบ้างเถอะปะ
ทำไมแล้ว
ไอ้โชคหลังไม่ค่อยดี
มึงก็จะให้กูขับกูก็จ้องจะให้มันขับอยู่เนี่ย
ไม่สบายปะเนี่ย
มึงไม่จับรถไปเดี๋ยว
เร็วๆรถมันน่ะ
เรื่องมากจริงๆเลย
เออ
ขึ้นไหม
มึงขับเลยไอ้คอร์ดไป
เฮ้ย
ไงเนี่ย
หันหน้าไป
เออ
เฮ้ย
น้องเน่ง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 
โอ๊ยไม่ใช่กระตั้ว
ทันน้ำค้างไหมเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ธรรมดาไม่ใช่ chopper
เอาแล้วเพื่อน
ไป ดีๆเกาะแน่นๆจะได้ไม่ล้ม
โคย
ว่าไง
เสียงใหญ่นะ
เคยเจอสองคู่ลูดขี้ป่ะ
กูค่อยๆไปนะ
ดีๆค่อยๆขับ
เอาไงกูบิดไม่เกรงใจเลยนะ
ไม่ต้องเกรงเดี๋ยวไม่ทัน
ไปดิไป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  โอ้โหทางลูกหลัง
เป็นไงของพี่แน่ไหมน้อง
เฮ้ย
เจอ ไม่เจอ
มันยังไงเนี่ย
ไม่ไหวอ่ะ
น้ำค้างจะทันเหรอเนี่ย
มึงไปขับมั้งดิ
ว้า
มึงก็ขับบ้างดิ
ขึ้นมาเร็ว
เอาไง
เอามาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
เอาละ
ไม่ ไปไป
ตั้งสติให้ดีนะคุณ มึงก็เหมือนโตโน่เหมือนกัน
เอานะตั้งมานะ
ไม่เย่งเหรอ
ไม่ช่วยกันร้องได้ไหม พี่จะพาน้องเศร้าบิดเว้นเว้นเว้นบิดแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องเศร้าบิด120บิด130เอาให้น้องพอใจ พี่ไม่รักจะไม่ยอมให้ใครแน่เที่ยวไว้เคยแก่เอาให้น้องพอใจ
ซอยค่อยแน่ ซอยค่อยแน่ ซอยค่อยแน่ซอยค่อยแน่
เราสองคน
เ
ร้องเลยไม่ดีเลยอ่ะ
ร้องอะไร
ทะลึ่งตึงตังมากเลยเบล
ชอบ
ฮะ
ชอบ
ชอบอะไร
ชอบคุณ ชอบ
เดี๋ยว
เงี้ย
ขอทางวันก่อน
ไป
โอ้โห
โอ้แม่ให้ไปรับรางวัล
น้ำท่วมขังเลย
ลงเรือ
โอ้มีพายเรือด้วย
ไปลงเรือน้ำมันขังกันลงเรือไป
ไป เดี๋ยวค่อยๆลง อ่ะ เจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจว เจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเจวเรือจะไปลงเหวเจวเรือจะไปลงเหวขอเจอน้องเบลลุกขึ้นมาแจว
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปลงหำ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันลงเหวไปแล้วกูลงอะไรอ่ะ
มึงจะร้องยังไง
อ้าวก็อยากเจอศรรามลุกขึ้นมาแจวไง
ไม่ น้องเต๋าน้องเต๋า
น้องเต๋าร้องไงเต๋า
เร็ว
มึงร้องดิมึงร้องมาส่งมาให้กู
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึก
นึกถึงคนแจว
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปเลยจ้ะ แจวเรือไปเลยจ้ะไอ้ตัดต่อ
เอาได้สิจ้าเดี๋ยวฉันช่วยแจว แจวแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปไหนแจวเรือจะไปไหนเฮ้ยเรียกคนใช้ว่าอีแจวเฮ้ยแจวมันจะจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึก
อีแจ๋วเป็นใคร
คนใช้ในละครไงพี่
นี่กูไม่เคยดู
เอ้ย
เคยเห็นไหมคุณนายค่ะ
ขอบคุณครับ น้ำค้างอยู่ไหนแล้วเนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เวลาสักครู่นะครับ เฮ้ยจำทะเบียนรถน้ำค้างได้เปล่า
ไปแล้ว
แม่งคงถึงบ้านแล้วล่ะไปเนี่ย
ไม่น่าขี่มอไซค์เกงในเปียกหมดเลย
หูก็เปียกเหมือนกัน
แย่ไปหมดเลยพวกเราขอบคุณครับขอบคุณไม่วันดาครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรถหาย
อ๋อ จับไว้นะ
มากูซ้อนมั่งล่ะ
ครับ
มึงจะกลัวอะไรอะยอมกูมั่งก็ได้
นะ กูขี่ไม่แข็งหรอก
เอาเดี๋ยวกูเลี้ยงดูปูเสือยังดีเลยยอม
ไป
ไปไป
ตามอีกครั้ง
ไปดิเพื่อน
ไป ไป น้ำค้าง ทันทันทัน
ชมการแสดงกันต่อไปครับเจ้า